แล้วมันก็มีกระบวนการพวกนี้มันก็มีมาตั้งในอดีตแล้วผมว่ามันก็มีตั้งนานแล้วล่ะนะตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้ามันก็มีมาคนพวกนี้โอเคเขาก็คิดในแบบของเขาคิดแบบสมัยใหม่แต่ผมก็ผมก็อยากจะเรียนว่าผมคิดแบบผมก็คนสมัยใหม่นะแต่ผมก็คิดถึงสมัยเก่าผมบอกว่าประวัติศาสตร์มันคือวันนี้แล้วก็คืออนาคตไงเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาไม่คิดถึงประวัติศาสตร์ แล้วเขาจะไปคาดหวังกับอนาคตกับอะไรอ่ะผมไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเมื่อคนส่วนใหญ่ยังยัง ยังยังเป็นแบบนี้อยู่ยังรักท่านยังรักสถาบันอยู่คนส่วนน้อยก็ต้องยอมรับนะยอมรับแล้วก็เลิกทันทีแหละ ไอ้การที่จะมาพูดจาอะไรต่างๆที่มันเสียหายเสื่อมเสียไอ้เรื่องที่ไม่จริงนะ แล้วพอเสร็จแล้วพอพอมีปัญหาทางกฎหมายก็ก็หาว่ากฎหมายเป็นรังแกผมถามว่าถ้าไม่พูดแล้วมันจะมีเรื่องไหมล่ะ ถ้าไม่ทำถ้าไม่ไปขีดไปเขียนไปโพสต์มันจะมีเรื่องไหมผมอยากจะรู้ ผมถามว่าแล้ว เอาง่ายๆคนบางคนเนี่ยนะยังไม่เคยเฝ้าท่านเลยนะ ยังไม่เคยไปอยู่ใกล้ท่านเลยนะแล้วรู้ได้ไงว่าท่านทำอะไร ผิดอะไรเนี่ย พูดเป็นตุเป็นตาเป็นเรื่องเวลาเพราะฟังเข้ามาทั้งนั้นบางทีก็ ไปต่างประเทศก็อยากจะเป็นอย่างประเทศโน้นประเทศนี้มันคนละประเทศกันนะมันคนละคนละอย่างอะนะนี่คือประเทศไทยถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าถ้าเรามองความเป็นประชาธิปไตยถ้าท่านคิดว่า อยู่เมืองไทยแล้วอึดอัด ด้วยคำว่ามีสถาบันด้วยอึดอัดด้วยคำว่ามีมาตราอะไรก็แล้วแต่ท่านไปหาที่อื่นอยู่ก็แล้วกัน ที่ไหนก็ได้ที่ท่านคิดว่าท่านอยู่แล้วสบายใจนะ ผมว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ยังยังอยู่ได้เนี่ย นะอยู่ได้ด้วยไม่ไม่ได้อึดอัดด้วยผมไม่ได้เคยอึดอัดอะไรเลย ผมอึดอัดแต่เพียงว่าแหมอึดอัดอย่างเดียวว่าท่านก็ทรงพระเมตตาขนาดนี้แล้วนะ ถูกติดถูกดำเนินคดีท่านก็ไม่ได้เป็นคนไปแจ้งความเองด้วยนะพระองค์ท่านก็ไม่เคยทำนะ เพราะฉะนั้นการดำเนินคดีทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เริ่มจากพระองค์ท่านเลยไม่ได้เริ่มจากใครทั้งสิ้นเริ่มจาก การร้องทุกข์กล่าวโทษมีผู้เห็นผู้พบแล้วเขาทนไม่ได้เขาก็ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็ดำเนินคดีตำรวจก็ ก็ดำเนินการ ดำเนินการขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ดำได้เลยนะ ตำรวจก็มีคณะกรรมการกลั่นกรองก่อนด้วยว่าจะฟ้องดีหรือไม่ฟ้องดี ถ้ามันยังก้ำก้อมแก้มแก้มยัง เขาก็เขาก็ลดไปอ่ะตักเตือนพอได้แล้วไม่ฟ้อง หรือไม่พอหลุดตำรวจขึ้นไปก็มีคณะกรรมการของกระทรวงยุติธรรมเขาก็กรองอีก เขาก็ต้องไปปรึกษาไป ประสานไปถึงถึงข้างในถึงพระองค์ท่านถึง คนที่เกี่ยวข้องว่าควรยังไงอะไรยังไงนะท่านไม่เกี่ยวหรอกท่านไม่เกี่ยวถึงท่านเลยท่านมีแต่เพียงเดียวว่าเมื่อไรก็ตามที่มีคนถูกในท่านก็จะมีแต่ ให้อภัยเขาซะ
ท่านครับถึง
ท่านไม่ได้อยากให้ลงโทษ
ครับถึงวันนี้กลุ่มบุคคลเหล่านี้น่าจะหยุดพฤติกรรมในการ
ก็ท่านก็รู้ดีอยู่แล้วทุกคนก็รู้ดีแต่ทุกคนก็พยายามจะให้มันเป็นเรื่องอยู่แล้วไง คือถ้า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 พูดกันแบบพวกเราเนี่ยเข้าใจกันเนี่ยมันก็จบแล้วเรื่องนี้ไอ้อย่าทำเลยมันก็จบ แต่เขาก็ยังงอแงยังทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขามีจุดประสงค์อะไรอย่างอื่น
ผบยังมองไหมว่าทุกวันนี้เรื่องกระบวนการล้มเจ้ายังคงมี
ผมบอกแล้วว่ามันมีมาตั้งแต่อดีตแต่แล้วไงเมื่อกี้เออลืมไปตั้งแต่สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วมันก็มีคนที่ไม่เห็นว่าเออเห็นถ้ามีคือคนพวกนี้อาจจะไม่เคย เขาเรียกอะไรไม่เคยได้สัมผัสใช่ไหมเออเข้าใจไม่ใช่ไม่เคยได้สัมผัสอันที่หนึ่ง แต่ผมถามว่าถ้าตัวเขาไม่เคยสัมผัสพ่อแม่เขาเคยไหม ปู่ย่าตายายเขาเคยไหมผมไม่รู้ หรือเขาไม่ได้เกิดในเมืองไทยเขามาจากที่อื่นผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยพ่อแม่ ปู่ย่าตายายในอดีตที่ผ่านมาบรรพบุรุษเราทุกคนรู้จักสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งนั้น เพราะเขาเกิดที่นี่ แล้วก็เป็นลูกเป็นหลานของบรรพบุรุษเผ่าไทยไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นไอ้ถ้าใครที่ที่คิดว่า สถาบันเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรต่อประเทศไทยเลยผมคิดว่าคนพวกนี้คงไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะเกิดจากในนี้นะ ไม่รู้สิผมไม่รู้ผมไม่อาจไปกล่าวอ้างเดี๋ยวเขามาว่าผมอีก นะเขาอาจจะไปเกิดเมืองไทยแหละแต่เขาอาจจะไปเรียนรู้มาจากที่อื่นแล้วเขาคิดว่าเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะดีกว่าอย่างนี้ ผมถามว่าวันนี้สิ่งที่สิ่งที่เรื่องเป็นปัญหามากในขณะนี้คืออะไรคือเรื่องของ เรื่องของการพัฒนาอย่างสมดุล นะการพัฒนาอย่างสมดุลเขาคือพัฒนาทั้งทั้งวัตถุทั้งจิตใจทั้งความเป็นมนุษย์ทั้งอะไรต่างประเทศไทยยังต้องการอีกเยอะแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงเริ่มมาโดยตลอด นะเริ่มมาท่านไม่ได้ไปแข่งขันกับใครท่านไม่ได้ไปแข่งกับรัฐบาลท่านไม่เคยไปว่าใคร ท่านเพียงแต่ท่านกำหนดบทบาทของพระองค์เองว่าท่านจะใช้สิ่งที่ท่านมีอยู่คือคือภูมิปัญญานะคือพระราชทรัพย์ที่ท่านทรงมีอยู่ตั้งแต่เพียงเล็กน้อยเดิมอะนะเป็นเงินส่วนพระองค์ด้วยซ้ำไป นะที่จะมาดูแลประชาชนในสิ่งที่มันยังไม่ครบในสิ่งที่ยัง ขาดหายไปเพื่อจะช่วยรัฐบาลทุกรัฐบาล ท่านไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมารักท่านมากกว่ารัฐบาลท่านคงไม่ได้หวังอย่างนั้นนะ ท่านหวังแต่เพียงว่าให้เขารักประเทศไทยให้เขา สร้างประเทศไปวันข้างหน้านะครับผมคิดว่า เนี่ยผมท่านก็ไม่เคยมาพูดอย่างนี้กับผมนะ และท่านก็คงไม่ทรงพูดอย่างนี้กับใครด้วยซ้ำไปท่านไม่พูดหรอกไม่รับสั่งหรอกเพราะว่า ท่านคิดแต่ว่าท่านจะทำประโยชน์อะไรให้กับแผ่นดินนี้บ้างนะเท่านั้นนะ
ผบคะส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะมีข่าวลือเรื่องสถาบันเยอะหรือเปล่าคะทำให้มันเกิด
ก็ข่าวลือไงก็คำว่าข่าวลือคืออะไรไปเปิดพจนานุกรมดูที่ข่าวลือข่าวลือคือข่าวที่จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ใครพูดก็ไม่รู้ใครทำก็ไม่ใช่มีแต่ลือกันปากเปล่ากันไปเรื่อยว่าอย่างงนอย่างนี้ผมถามว่าไหนล่ะเอาพยานหลักฐานมามาพูดที่ว่า ท่านทำอย่างง้นทำอย่างนี้มาพูดกับผมเนี่ยมาแล้วผมผมจะตอบให้ให้ดู
ท่านคะแต่มีการตั้งข้อสังเกตอีกประการหนึ่งว่าหลังการปฏิวัติ สิบเก้า กันยายน
แล้วยังไง
ที่ผ่านมาเนี่ยส่งผลให้มีการแตะต้องสถาบันมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะ
ก็เพราะเขาเข้าใจอย่างนั้นไงเขาเข้าใจไปอย่างที่คุณว่าไงว่าไปเข้าใจว่าสถาบันตะวันเกี่ยวข้องจะเกี่ยวข้องอะไรอ่ะการปฏิวัติมีเกิดมากี่ครั้งแล้วในประเทศไทย ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นเมื่อสองพันสี่สิบเก้าหรือเปล่า ท่านเป็นมากี่ครั้งแล้วท่านทรงรู้ว่าท่านจะต้องกำหนดบทบาทของพระองค์อย่างไร และวันนั้น ก็หลายคนก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าพระองค์ทรงมีบทบาทของท่านอย่างไรเมื่อใดก็ตามที่ประเทศชาติมีความขัดแย้ง ท่านก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันบรรเทาเบาบางลงไปทุกอย่างที่ท่านลงพระบรมพิไทยท่านลงภายใต้กฎหมายทั้งสิ้น กฎหมายทั้งสิ้นเมื่อเสนอไป ขึ้นไปลงพระนามาภิไธยเขาเขียนไปเป็นกฎหมาย ว่าท่านต้องทรงลง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามต้องลง ท่านต้องทรงลงพระนามาภิไธยไม่งั้นปฏิบัติไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าการใช้ อืมเขาเรียกว่าระบบประชาธิปไตย ภายใต้สถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้ การปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็คือท่านทรงลงพระนามาภิไธยเฉยๆเปิดสภา จะโปรดเกล้าแต่งตั้งและผมถามว่าท่านตั้งใครหรือเปล่า ท่านตั้งผบ.ทบ.หรือเปล่าไม่ใช่นะ ท่านทรงพระนามาภิไธยตามที่รัฐบาลฝ่ายบริหารหรือใครก็เสนอขึ้นไปท่านเสนออะไรขึ้นไป ถ้าท่านเห็นว่ามัน มันเป็นกฎหมายมันถูกต้องท่านก็ต้องลงพระนามาภิไธย เพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่า ปฏิวัติแล้วท่านลงพระนามผมต้องพูดนะวันนี้ เพราะวันนั้น ประเทศเราถือว่ากฎหมายคืออะไร กฎหมายคือรัฐธรรมนูญใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อมีการปฏิวัติเนี่ยกฎหมายยกเลิกรัฐธรรมนูญเปล่า ยกเลิกเปล่า ไม่ได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญใช่ไหมยังมีอยู่ใช่ไหม แล้วพระพระบาทสมเด็จพระอยู่หัวยังต้องทรงลงพระนามพิไทยอะไรอยู่หรือเปล่า ต้องลงใช่ไหมล่ะ แล้วคณะรัฐประหารเป็นอะไรตอนนั้น ถือว่าเป็นอะไร ถือเป็นรัฐบาลหรือเปล่า อ่ะ เสนออะไรไปท่านต้องลงนามไหม เพราะนั้นอย่าไปมองว่าเอ๊ะทำไมท่านต้องลงพระนามพิไทยทำไมท่านต้องไป มันอยู่ที่คนทำขึ้นไปทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอย่าทำให้ท่านต้องต้องเสื่อมเสียจะทำอะไรก็แล้วแต่นะผมว่าท่านอยู่ของท่าน ท่านทำหน้าที่ของท่านของพระองค์ท่านจนวันนี้นะ จนพระองค์ท่านแปดสิบห้าแล้วนะ ผมว่า ให้ท่านได้มีทรงมี ทรงพระสำราญทรงมีความสุขบ้างเถอะนะท่านทำมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปกล่าวอ้างอะไรอีกทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นแยกแยะให้ออกเลยว่าการการมีพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมายเนี่ยคืออะไรไปตีความนี้ก่อนถ้าก่อนที่จะไปถึงประชาธิปไตยแล้วก็นะ ถ้าถ้ายังตีความตรงนี้ก็ไม่ออกว่าว่าเพราะมีพระมหากษัตริย์เลยทำให้ประชาธิปไตยไปไม่ได้ผมว่าถ้าอย่างนี้มันสอบตกไม่ต้องไปเป็นด็อกเตอร์หรอกมั้ง
ผมว่าเขาถามความรู้สึกตอนที่ดูรายการตอบโจทย์นี้
ผมก็รู้สึกเหรอรู้สึกแหมมัน
ในบัตรดลนั้นที่ที่ที่ดู
อืมผมผมก็ไม่รู้ผมไม่ผมไม่ไปเกลียดชังอะไรเขาส่วนตัวอยู่แล้วนี่ ผมก็รู้สึกแต่เพียงว่าแหมผมก็ต้องให้ เห็นใจเขานะนะคน คือเขาไม่มัน เขาคิดไม่ออกอ่ะเขาคิดไม่เขาอาจจะถูกของเขานะ แต่ไม่ถูกกับผมไม่ถูกสำหรับผมเพราะนั้นเองความคิดไม่ตรงกันได้นี่นะ นะเพราะฉะนั้นแต่ผมบอกว่า คนเราเนี่ยประเทศไทยมีหกสิบกว่าล้านเนี่ยมันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถ้าถ้าตราบใดที่หกสิบกว่าล้านเนี่ยยังยัง รักสถาบันพระมหากษัตริย์ไอ้ไอ้ไม่กี่คนเนี่ยนะมันก็ต้องยอมนะ
จะไม่มีปรากฏการณ์ตบเท้าอะไรนับจากนี้
ไม่มันจะไปทำได้ไงแต่ประเทศมันคนละเรื่องกันคนละเรื่อง มันคนละเรื่องบางอย่างเนี่ยมันต้องมันเป็นกฎหมาย นะบางอย่างมันผมถือว่าพระองค์ท่านอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวงนะ ผมคงทำงานไม่ได้ท่านอยู่เหนือความขัดแย้งผมผมเพียงแต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าสังคมนะช่วยกันดูตัดสินหน่อยสิว่าไอ้สิ่งที่พูดมามันใช่ไม่ใช่มันถูกหรือไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นที่ท่านถามผมว่ามันมีข่าวลือเรื่องโน้นเรื่องนี้ ไปหามาที่ว่าใครมันลือหรือว่ายังไงแล้วมาถามผม ผมตอบท่านได้หมดอ่ะ เพราะผมอยู่มาในสถานการณ์ทุกสถานการณ์เกือบทุกสถานการณ์ที่ผ่านมานะและผมก็ยืนยันมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น มีแต่พระองค์จะทรงดูว่าแล้วทำไงประเทศชาติประชาชนจะปลอดภัยนะครับใครจะว่าอะไรท่านท่านก็ไม่ได้เคยที่จะมาตอบโต้ท่านไม่เคยที่จะมาออกอากาศมามาพูด และท่านก็ไม่เคยต้องมาให้ใครมาพูดให้ ท่านก็ทำของท่านไปเหมือนเดิมท่านก็ทรงอดทนและอดกลั้นเพราะท่านถือว่า ทุกคนคือคนไทย สิ่งที่ผมได้ยินแล้วก็ติดหูผมอยู่วันนี้ทุกคนเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตาม นั่นคือคนไทยนั่นคือพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านที่ท่านต้องดูแลท่านต้องเอาใจใส่ ท่านไม่เคยแยกแยะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใช้แนวทางที่ท่านทรงทรงรับสั่งไว้เดิม น้ำท่วมผมช่วยเป็นทุกคนจะพวกไหนจะชอบไม่ชอบจะเกลียดไม่เกลียดผมช่วยทุกคนอ่ะ นะยิ่งไม่ชอบผมยิ่งช่วย ให้เขาได้เข้าใจว่าเออเราไม่ได้แยกแยะนะเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกัน นะเหมือนกันภาคใต้อะไรก็เหมือนกันทุกคนคือคนไทยหมดอะ แล้วทำไมเราจะต้องมาทะเลาะกันเองล่ะเพื่ออะไรเหรอ เพื่อ เพื่อประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์นะแล้วผมถามว่าไอ้ปากท้องมันอยู่ตรงไหนอะ ทะเลาะกันทุกวันทุกวันนี่มันอาหารมันอาชีพรายได้อะไรมันดีขึ้นมาไหมไอ้คนที่ไปเดินเดินตากแดดตากฝนป่วยไข้ไม่สบายมัน มันมีรายได้อะไรจะขึ้นมาบ้างไหม วันนี้มีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมป่ะ ฮะ ถ้าไม่มีผมว่าเลิกละเลิกกลับมาอยู่ด้วยกันดีกว่ามั้ยอย่ามาแบ่งกันเลย นะกลับมารวมกันแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ไปฝ่าฝืนระเบียบวินัยเคารพกฎหมายดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะ ก็ลองดูที่ครับคนที่พูดว่าที่พูดว่าจะต้องมีประชาธิปไตย เรื่องนี้ไม่ต้องไปเชื่อเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นได้ผมถามว่าถ้าลูกเขาไม่เชื่อเขา ลูกศิษย์ไม่ฟังเขา คนไม่เคารพเขาผมถามว่าแล้วเขาจะอยู่ได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าสอนคนเป็นแบบนั้นนะผมว่า อย่าเป็น ไม่รู้ใช้คำแรงไปไม่ดี
ผบปวารณาตัวได้เลยไหมคะว่าพร้อมที่จะเจ็บหรือแม้แต่หนังหรือเสียสละทุกอย่างเพื่อปกป้องให้สถาบันนี้แบบ
มันเป็น มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วหนึ่งมันเป็นหน้าที่สองมันเป็นความ ความรู้สึก ผมเกิดมาในแผ่นดินนี้นะเป็นแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ ผมบังคับใครไม่ได้ผมจะบังคับทหารทุกคนก็ไม่ได้ ในเรื่องพวกนี้นะแต่เป็นเรื่องที่เขาเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นสายเลือดนะผมว่าคนที่มาเป็นทหารหรือเป็น คนสมัยก่อนเนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยเป็นทหารนะ ใช่ไหมเวลามีศึกมีสงครามทุกคนก็รวบรวม มามาต่อสู้อาวุธต่างๆมาสู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยมาโดยตลอดและตอนนั้นมาก็มีการจัดการฝึกไว้เป็นทหาร ผมว่าชาติที่แล้วพวกเราก็เป็นทหารนะ วันนี้ถึงมาเป็นสื่อสายทหารไง นะถ้าไม่ใช่สื่อสายทหารไม่ใช่ทหารเก่าไม่ได้เจอกันอยู่แล้ววันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มีดีต่อกัน นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทำยังไงให้ประเทศชาติมันเกิดความรักความสามัคคีผมไม่ได้ไปรังเกียจรังงอนกับท่านผมไม่รู้จักใครสักคนนะสี่ห้าคนที่มาพูดอะแต่ผมบางอย่างที่ท่านพูดไปนะ ผมว่ามันไม่ใช่ และคนอีกหลายๆล้านคนหกสิบเกือบหกสิบล้านคนเขาก็ไม่ใช่ ท่านลองไปถามดูสินะไปถามดูนะถ้าท่านถามได้ไปถามดู
คำถามสุดท้ายนี่อยากขอให้หยุดพฤติกรรมอย่างนี้เลยครับ
มัน
อยากอยากจะขอให้หยุดเลยครับในในใน
ไม่รู้ผมผมถ้าขอได้นะถ้าขอได้ก็อยากขอนะแต่ผมว่าขอไม่ได้หรอก บางอย่างขอไม่ได้ก็ขอไม่ได้ก็ท่านก็ต้องไปเตรียมท่านก็ต้องไปเตรียมต่อสู้ทางกฎหมายถ้ามันมีเรื่องขึ้นมานะผมก็ไม่รู้จะช่วยท่านยังไงใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆท่านบอกว่าท่านจะได้ทำได้โดยท่านไม่ต้องมีกฎหมายตัวนี้ผมว่ามันใช่ไหมล่ะ เหมือนกับท่านบอกว่าอะไรนะเออฆ่าคนตายมันไม่น่าผิดหรือเปล่าหรือทำนองไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่ฆ่าคนตาย
คงไม่ใช่
ไปทำอะไรความผิดอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วท่านบอกเอ้ยไม่มันไม่น่ามีกฎหมายตัวนี้นะ มันได้ไหมล่ะ
คงไม่ใช่
เออไม่น่านะ ผมว่าไปไปแก้ปัญหาอื่นๆดีกว่าเยอะแยะบ้านเมืองเราเนี่ยปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอาชีพเรื่องรายได้เรื่องการศึกษาโอ้ยอีกตั้งเยอะแยะ ที่จะต้องแก้นะเรื่องยาเสพติดเนี่ยสำคัญที่สุดไปแก้ให้ได้แล้วกันมามานั่งแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองผมว่าโถ่เอ้ย
ผบไม่มองเหรอว่าว่าบางเรื่องที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นรูระบายเพื่อแรงอัดอัดอั้นเพราะว่า
ไร้สาระ ก็ก็นี่ไงก็ระบายก็นี่ไม่มีใครไปทำอะไรเขาเลยทำอะไรเขาที่ไหนล่ะมีใครไปทำอะไรเขาเหรอ
เพราะว่าประเด็นเรื่องสถาบันบางทีอาจจะปิดประตูห้องคุยกันอยู่แต่ว่ามีรูระบายออกมามันมันมันอาจ
ผมไม่ได้ว่าว่าเขาผิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะเอาใหม่นะพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ว่าเขาผิดเขาถูกอะไรผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้คำว่าผิดหรือถูกผมใช้คำว่าควรหรือไม่ควร ใช่เวลาหรือไม่ใช่เวลา นะและแต่สิ่งที่ผมพยายามอธิบายอยู่วันนี้ก็คือว่า สถาบันกษัตริย์ที่ผมเข้าใจคืออะไร เพราะฉะนั้นผมมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นผมได้ดีนะ ท่านคิดแบบนั้นผมคิดแบบนี้ แล้วผมถามว่าคนทั้งประเทศจะคิดแบบใคร ก็ไปคิดเอาเอง จะคิดแบบผมหรือจะคิดแบบเขาไปคิดเอาเพราะฉะนั้นผมไม่ไม่ไม่ได้เป็นศัตรู ตรงนี้กับใครผมถือว่า ท่านส่งคำสั่งไว้อยู่แล้วว่าสถาบันไม่ใช่ศัตรูของใคร ผมก็ต้องไม่สร้างศัตรู โดยโดย อะไรล่ะโดยตัวผมเองผมไม่ทำทำไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นผมผมถือว่าให้ความเป็นธรรม กับสถาบัน นะซึ่งท่านปกป้องพระองค์เองไม่ได้ นะแล้วก็สิ่งที่ท่านทำมาโดยตลอดจนถึงวันนี้ ก็ทุกคนปรากฏให้เห็นแต่คนต่างๆที่ออกมาพูดวันนี้แสดงอะไรให้เห็นหรือยัง ไปเขียนออกมาที่ว่ามีอะไรที่ทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินมีสักบรรทัดหนึ่งไหม ถ้ามีเอามาบอกผม
ผบคะแล้ววิธีการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมไทย
ก็นี่ไงก็อยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันความแตกต่างมันมีอยู่แล้วความ
แตก
บ้านเมืองมันก็มีการพัฒนาไปแต่เราอย่าลืมรากเหง้าของตัวเอง ผมใช้คำว่ารากเหง้านะ รากเหง้าบัวมันก็มีรากรากแล้วมันแต่รากมันขาดมันก็มีเหง้าอยู่ข้างล่างมันก็งอกใหม่ น่ะเขาเรียกว่ามันบัวรากเหง้ามันก็เป็นบัวเป็นดอกบัวไว้ไหว้พระสวยงาม ถ้าคนเรามันลืมตัวเองลืมรากเหง้าของตัวเองลืมก็ ไม่รู้ดิ ประเทศนี้อีกหน่อยมันก็ไม่ใช่ประเทศไทยมั้งมันก็เป็นประเทศอะไรสักอย่าง ถ้าใครอยากจะเป็นอย่าง อย่างที่เขาพูดก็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 ตัดก็เชิญนะอย่าทำผิดกฎหมาย ผมก็ไม่อยากจะไปใช้กฎหมายอะไรกับใครเพราะว่า ทำให้กฎหมายมีปัญหาทุกครั้งไปแต่ผมเรียนอีกครั้งนะว่าที่เขาทำไปแล้วเนี่ยผมไปดูได้นะผมว่าเขามีเขามีหลักฐานมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะเยอะแยะแล้วเขาตนหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเขาถึงทำนะ แล้วท้ายสุดก็เดี๋ยวก็ท่านก็พระราชทาน อภัยโทษลงมาอีกนะพระราชทานโทษอีกมันก็ทำอีก คนพวกนี้มันสมองมันไม่ใช่ โอเคไหมนะ ผมเข้าใจนะคะ ว่าไงคอยตามเขาหรือเรา